หลังจากเลิกงานมาค่ะ ก็จะมาชมไม้ในบ้านนะคะ ว่ามีไม้อะไรกันบ้าง เรามาอัปเดตกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ติดตามโศภิตากันบ้างคะ เพราะว่าโศภิตาก็ห่างหายจากการไลฟ์การทำคลิปนานมาก ก็ยังไม่เลิกขายไม้นะคะ ก็ยังจำหน่ายอยู่ค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยว่าที่บ้านมีไม้อะไรกันบ้าง มาพูดคุยกันค่ะว่าไม้ของเพื่อนๆพี่ๆตอนนี้ มีใครที่ยังปลูกไม้มงคลไม้ประดับกันอยู่บ้างคะ ช่วงนี้ไม้ราคาเบาเนาะราคาเบามากค่ะ ก็เป็นไปตามกลไกของตลาดนะคะ เพื่อนๆพี่ๆตลาดต้นไม้ตอนนี้ค่อนข้าง ซบเซา เดี๋ยวโศภิตาขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามืดแล้ว มาเย็นเลยค่ะ มาเย็นเลย ทักทายโศภิตาได้นะคะ เข้ามาชมไม้ด้วยกันเย็นค่ะโศภิตาพามาชมว่าตอนนี้โศภิตาทำไม้อะไรกันบ้างนะคะทำไม้อะไรไว้ที่บ้านบ้าง ขออนุญาตลูด ขากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ มันเกะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ทางสวนของโศภิตานะคะ ซึ่งมีพื้นที่เล็กๆบริเวณโซนหน้าบ้านนี่แหละค่ะ ก็ได้ทำการขยายไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคเก้าชั้น ตอนนี้ ค่อนข้างมีพ่อแม่พันธุ์เยอะพอสมควรค่ะ แล้วก็เราก็ใช้การผสมเกสรนะคะ เพื่อพัฒนาไม้ค่ะพ่อบ้านก็อยากเป็นนักพัฒนานะคะ พัฒนาไม้ให้ได้ไม้สวยๆค่ะ เรามาดูไม้ที่พ่อบ้านเพาะไว้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมี ทั้งเพาะเมล็ดแล้วก็ยกยอดนะคะ อันดับแรกเรามาดูไม้ที่เพาะเมล็ดไว้นะคะ นี่ค่ะพ่อบ้านก็จะทำการเพาะเมล็ดใส่ถาดแบบนี้นะคะ จะเป็นตะกร้าหรือกระมังอะไรก็ได้นะคะ ที่เขาโป่งๆระบายน้ำได้นะคะ เราก็จะนำเมล็ดของเขามาบีบค่ะ ใส่กับ มะพร้าวสับค่ะ ใช้มะพร้าวสับค่อนข้างละเอียดสักนิดนึงนะคะ ก็จะเรียกกันว่าหน้าโม่นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ลูกเด็กเล็กแดงก็กำลังเติบใหญ่กันเลยค่ะ ต้นนี้กำมังนี้นะคะ พ่อบ้านบอกว่า พ่อ เกสรที่เราได้มาผสมค่ะ เป็น เรียกว่าสีเหลืองนะคะ เหลืองออกแบบ เหลืองเหลือง พาสเทล จำได้แล้วค่ะ ลูกเขาออกมาก็ค่อนข้างเหลืองนะคะ มีเหลืองแล้วก็ค่อยๆดูตอนน้องโตอีกทีนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ดำนะคะ แม่ดำไม้ดำค่ะ ก็ผสมออกมาก็ได้แบบนี้นะคะ แต่สียังไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ผสมไม้ค่ะ ไม้เล็กๆนะคะเขาก็ยังไม่ได้ให้สีแต่ เห็นลายไหมคะลายกระจัดกระจายแบบนี้ค่ะเขามีลายสวยๆแล้วนะคะเป็นเบบีโชคเก้าชั้นสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทั้ง12ท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะทักทายกับโศภิตาได้นะคะนานมากแล้วค่ะที่โศภิตาไม่ได้พามาชมไม้ที่บ้านนะคะหลังจากที่เราเพาะแบบนี้แล้วนะคะ เพาะใส่กระมังแบบนี้แหละค่ะจน ไซส์นี้ถ้ามีเวลาก็แยกได้แล้วนะคะ การที่เราแยกน้องตั้งแต่เล็กนะคะจะช่วยให้น้องได้ไปเติบโตได้ไวนะคะ ของที่บ้านนะคะก็จะแยกออกมาใส่กระถางประมาณนี้ค่ะจะใส่เป็นกระถาง2นิ้วนะคะใส่เล็กๆแบบนี้เลยนะคะรอให้น้องแข็งแรงแล้วเราก็จะมาเติมปุ๋ยค่ะเดี๋ยวมาดูโซนข้างบ้านกันบ้างนะคะอาจจะมืดหน่อยนะคะวันนี้โศภิตามาเย็นเลยนะคะนี่ค่ะเป็นลูกไม้ที่บ้านที่พ่อบ้านเพาะนะคะตั้งใจอยากจะพัฒนาบางต้นก็จะมีสีให้เราได้เห็นนะคะบางต้นก็ยังไม่มีสีเราก็ดูเขาตอนโตนะคะการดูไม้เล็กๆแบบนี้บางทีสีชมพูหวานๆเลยนะคะพอเลี้ยงโตมาสีน้องอาจจะเปลี่ยนได้นะคะน้องเปลี่ยนหน้าไม้นั่นเองค่ะซึ่ง ไม้ไซส์นี้พ่อบ้านก็เอามา up size กระถางแล้วเพราะระบบรากน้องเริ่มจะทะลุแล้วนะคะ up size กระถางแล้วก็เติมปุ๋ยนะคะสำหรับวัสดุปลูกโชค9ชั้นนะคะ ก็จะใช้แค่มะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ มะพร้าวสับค่ะก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดของต้นด้วยนะคะถ้าน้องยังต้นเล็กอยู่เราก็จะใช้เป็นสับหน้าโม่หรือสับเล็กนะคะแต่ถ้าน้องโตแล้วค่ะค่อยขยับไซส์นะคะเดี๋ยวเรา ไปดูโซนด้านหน้ากันต่อนะคะ สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ แวะทักทายกับโศภิตาได้นะคะ วันนี้เลิกงานประจำมาแล้วก็มาทำไม้กันต่อ พ่อบ้านก็มาเปลี่ยน up size กระถางค่ะ ขยันมากเลยค่ะส่วนไม้ที่เห็นอยู่ตรงโซนนี้นะคะที่เพื่อนๆที่พี่เห็นค่ะก็จะเป็นไม้ที่เราทำการขยายพันธุ์เช่นกัน นี้จะเป็นไม้ที่เรายกยอดนะคะยกยอด วิธีการยกยอดก็ทำไม่ยากค่ะสำหรับไม้ต้นไหนที่มีระบบรากออกฟูๆเราอยากจะตัดนะคะยกยอดเป็นการขยายพันธุ์ สำหรับการขยายพันธุ์โดยการยกยอดค่ะเราก็จะได้หน่อที่เหมือนพ่อแม่เหมือนต้นแม่เขาเลยนะคะ นี่ก็คือยอดค่ะ ที่พ่อบ้านตัดแยกออกมานะคะ เวลายกยอดออกมาแล้วค่ะ ก็จะมาตั้งไว้ในร่มก่อนนะคะ โดยจะใช้จานรองค่ะ นี่เห็นไหมคะ จานรองน้ำแบบนี้ค่ะ ตั้งน้องไว้เลยค่ะ ไว้ในร่มนะคะ ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ระบบรากน้องก็จะแข็งแรง อันนี้น้องต้นนี้ค่ะพ่อบ้านก็ทำการออกจากกระถางจานรองแล้วนะคะ นี่จ้ะ ระบบรากน้องเริ่มจะดีแล้วนะคะ เราก็จะนำน้องออกจากจานรอง ก็วางไว้แบบนี้ค่ะ ดูน้องต้นนี้นะคะ หลอดใหม่น้องมาแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้โศภิตาก็ต้องเอาไป เนาะ ไปอบสารพัดค่ะ แต่สุดท้าย ก็มาจบที่การตัดยกยอดแบบนี้แล้วก็แช่น้ำค่ะทำง่ายๆค่ะ ส่วนตอของเขานะคะ นี่เลย นี่คือตอของเขานะคะ ส่วนตอของเขาค่ะ เราก็จะปล่อยน้องไว้แบบนี้นะคะ ไม่ให้โดนน้ำนะคะ ถ้าโดนน้ำค่ะ น้องก็จะเกิดอาการเน่าติด แผลของเขาค่ะ เขาจะเน่าได้นะคะ ให้อย่าโดนน้ำเป็นดีที่สุดนะคะ เอาไว้ในร่มหรือว่า เก็บไว้ตรงไหนที่ ไม่มีน้ำนะคะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันเลยค่ะโศภิตาอยู่ที่ระยองนะคะ เมื่อเช้าก็ตกค่ะ เช้ามืดก็ตก ก็เลยต้องเก็บบางทีก็ต้องนำเขาไปวางไว้ใต้ชั้นใต้โต๊ะก็มีนะคะ แล้วก็ที่อยู่ในโดมด้านหน้าของเรานะคะ ที่เห็นอยู่พลาสติกสีขาวๆเป็นการช่วยน้องจากน้ำฝนค่ะทุกคนเป็นวิธีที่ เพื่อนๆพี่ๆไม่มีโดมไม่มีเรียกว่าอะไรหลังคาที่ป้องกันน้ำสามารถเอาไปปรับ ไปทำดูนะคะ ใช้พลาสติกใสค่ะพ่อบ้านก็ทำวิธีง่ายๆเลยค่ะทำเอาเชือกผูก <laughs> ผูกยาวๆค่ะ ตั้งหลักค่ะ ใช้เสาท่อ PVC ตั้งแล้วก็ใช้เชือกผูกค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมแบบนี้ เพราะว่าฝนตกบ่อยมากค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆ ถ้าหากว่าไม่ทำแบบนี้นะคะ ไม้ที่เราแยกออกมาค่ะ น้องยังเล็กค่ะ โศภิตาบอกเลย เพราะว่าประสบการณ์สอนให้รู้นะคะ ตั้งแต่ทำโชคมาปีนี้เข้าปีที่3แล้วนะคะ ถ้าหากเราไม่ช่วยเขาช่วงเล็กๆนี้ รับรองเลยค่ะ น้องเน่าค่ะ ใบช้ำน้ำบ้างนะคะ เน่าเสียหายเยอะค่ะ แต่พอเรามาทำแบบนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่า ดีค่ะ ไม่มีการเน่านะคะ ไม่ติดเชื้อ ไม่มีเชื้อรา ป้องกันน้ำฝนดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ ไม้ก็เจริญเติบโตด้วยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมที่อยู่ข้างในค่ะ พ่อบ้านก็จะดูนะคะสำหรับในโดมนี้เราก็ยังต้องรดน้ำอยู่นะคะว่า วัสดุปลูก ของเราถ้าอยู่ในโดมหรือว่าอยู่ในหลังคาที่เป็นพลาสติกแบบนี้เนาะเขาก็จะไม่โดนน้ำฝนเนาะ ก็จะเปิด 2-3 วันก็จะรดน้ำทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ชุดนี้ที่อยู่ด้านในก็น่าจะ up size กระถางได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้พ่อบ้านก็ทำงานประจำด้วยไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่ค่ะ ก็มีลูกค้าที่เข้ามาอยากจะแบ่งลูกไม้ของเรานะคะ แต่เราก็ยังไม่พร้อมนะคะ ไม้ยังไม่พร้อมหนึ่งเราอยากเห็นสีของเขาว่าไม้ชุดนี้เป็นลูกไม้ที่พ่อบ้านผสมเองนะคะ ว่าสีสันน้องจะเป็นยังไงอนาคตบางทีเหมือนที่โศภิตาบอกเลยนะคะ ไม้ สีชมพูสวยๆโตมาไม่สวยก็มีนะคะ นี่จ้าโศภิตาพามาดูพ่อแม่ไม้ที่สวนของโศภิตาบ้างนะคะ โศภิตาเริ่มจากการ ได้โชคมาจาก คนที่รู้จักนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่มีเมตตาใจดี ช่วงที่โชคเก้าชั้นราคาแรงๆ เราก็ไม่มีกำลังที่จะไปซื้อพ่อแม่พันธุ์สวยๆมา เราก็อาศัยเก็บไม้ต้นเล็กๆนี้แหละค่ะ แต่พ่อบ้านจะเป็นคนที่ชอบไม้ฟอร์มใบกว้างค่ะ อยากพัฒนาให้ได้ลูกไม้ที่ฟอร์มใบกว้าง ก็เลยลองผสมนะคะ โดยการใช้พ่อแม่พันธุ์ที่มีใบกว้างๆ แล้วก็ได้รับการแนะนำ จากผู้มีประสบการณ์ค่ะก็จะเรียกว่าอาจารย์นะคะโศภิตาก็จะให้เกียรติก็จะเรียกว่าอาจารย์เนาะก็จะแนะนำวิธีการผสมโชคเก้าชั้นทำไม่ยากนะคะทำไม่ยาก ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆมีต้นโชคเก้าชั้นแล้วมีดอกนะคะ ก็ลองดูคลิปเก่าๆก็มีนะคะ ที่โศภิตาทำไว้เคยพาเพื่อนๆพี่ๆผสมนะคะ นี่ค่ะ เราอยากจะให้ไม้เรามีทรงไหน สีแบบไหนก็ลองนำเกสรของแต่ละต้นนะคะ ไปผสมกันดูนี่โศภิตาพาดูอันนี้ก็พ่อบ้านรอเก็บ เกสรนะคะ อยากได้เม็ดสีของเขาก็จะเก็บไว้นะคะ บางต้นทรงไม่สวยแต่สีดี เราก็จะเก็บไว้เพื่อเอาสีเอาเม็ดสีนะคะ มาดูต้นนี้กันบ้างค่ะ นี่จ้ะต้นนี้ก็ออกดำนะคะ ต้นนี้ออกเป็นไม้ดำ ดำแดงแบบนี้จะเรียกว่าดำแดงเนาะ ก็เอาไว้ไป เข้ากับไม้ที่สีอ่อนๆอย่างน้องต้นนี้ค่ะ ต้นนี้รอเกสรนานมากพ่อบ้านบอกไม่ค่อยให้เกสรไม่ค่อยให้ดอกนะคะสำหรับต้นนี้ เขาจะเป็นไม้ที่มีลายกระจายค่ะ สีออกชมพูหวานๆนะคะถ้าหากว่าเราอยากผสมพ่อบ้านก็จะลองเอาเม็ดสีหรือว่าเอาเกสรของสีดำนะคะมาผสม เผื่อเราจะได้ลูกไม้สวยๆเพราะว่าการผสมนะคะเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าไม้เราจะต้องออกมาเป็นสีแบบนั้นแบบนี้เนาะก็เป็นการพัฒนาค่ะ ก็เลยต้องเก็บไม้ที่มีหลากหลายสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะคะสวัสดีค่ะ พูดคุยกับโศภิตาได้นะคะ น้องต้นนี้ค่ะเป็นลายกระจายที่มีความสวยและสีสว่างมาก นี่ค่ะลายกระจายแบบนี้นะคะ ต้องหาเม็ดสีที่สีเข้มๆเนาะแล้วมาเข้าเพื่อให้เขาได้สีใหม่ๆนะคะก็ฝากติดตามโศภิตา ไม้มงคลกันด้วยนะคะเพราะว่าปีนี้โศภิตาได้ลูกไม้ออกมาเยอะพอสมควรค่ะได้ลูกไม้ที่สวนเรานี่แหละค่ะที่ทำการ ผสมนะคะจนได้ลูกไม้ใหม่ๆมาดูกันว่าลูกไม้ที่สวนของเราจะมีสีแบบไหนบ้างนะคะนี่ก็ต้นนี้โศภิตาชอบมากแต่เสียดายใบน้อง โดนน้ำฝนค่ะใบน้องอ่อนใบเนี้ย น้อง น่าจะหัก แต่ก็เลยช่วยพยุงด้วยการ <laughs> ใช้ไม้ ใช้หลอดเนาะ ค้ำไว้ค่ะช่วยให้เขาประสานเองเพราะว่าไม้ต้นนี้เป็นไม้สีออก โศภิตาบอกว่าต้นนี้เป็นสีออก ชมพูหวานๆค่ะสีชมพูหวานๆนี่ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นไม้ที่มีความด่างที่เรียกว่าด่างทะลุหลังใบนะคะ นี่ค่ะน้องด่างทะลุหลังใบแบบนี้เลย เป็นไม้ของอาจารย์ที่แบ่งปันให้มานะคะ พ่อบ้านก็ยังไม่ได้อัพไซส์กระถางให้น้อง ระบบรากน้องก็ออกมาเยอะมากจริงๆถ้าระบบรากออกมาแบบนี้นะคะเราต้องอัพไซส์ลงเข่งกันได้แล้วนะคะแต่พื้นที่จำกัดมากๆค่ะที่บ้านพื้นที่ขอบอกเลยพื้นที่น้อยนิดแต่ก็อยากจะทำค่ะ นี่ค่ะโศภิตาพาชมนะคะ แล้วก็จะมีบนโต๊ะที่เห็น เห็นไหมคะลูกไม้พ่อบ้านเพิ่ง up size วันนี้เองนะคะก็ up size ไปเรื่อยๆจากไซส์2นิ้วถ้วย2นิ้วนะคะเราก็จะดูว่าน้อง แตกใบอ่อนหรือว่าใบน้องเริ่มจะพุ่งเนาะพ่อบ้านก็จะมา up size แล้วก็จะเติมปุ๋ยให้นะคะก็จะเป็นไม้ที่ โศภิตาเริ่มจะพัฒนานะคะเราก็อยากจะพัฒนาให้ได้ลูกไม้สวยๆสำหรับต้นนี้ค่ะเป็นไม้ที่โศภิตาชอบมาก น้องเป็นไม้ที่มีทรงใบหนาค่ะน้องมี เกสรที่นำมาผสมตั้งแต่น้องแรกๆเลยนะคะก็จะเป็นเศรษฐีเงินหนาแล้วก็เป็น โชคเก้าชั้น ก็เลยจะทำให้น้องเหมือนแบบใบออกกลมใบหนาลายเข้มนะคะสำหรับน้องต้นนี้และเม็ดสีสวยมากๆสีกระจายเลยนะคะและถ้าเกิดเราทำไม้ให้ได้แบบนี้แต่เป็นสีออกชมพูหรือว่าสีแดงก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะโศภิตาเองก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆที่เลี้ยงโชคเก้าชั้นนะคะก็ขอให้โชคดี เหมือนกับชื่อของต้นไม้เนาะ การเลี้ยงต้นไม้ค่ะเราต้องเอาใจใส่เขาอย่างมากพอสมควรเลยนะคะกว่าจะได้ไม้สวยๆแต่ละต้น โชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายแต่ต้องการพื้นที่เยอะค่ะเพราะว่าฟอร์มของแต่ละต้นเขาก็จะฟอร์มใหญ่โตพอสมควรนะคะ นี่จ้ะ สำหรับโชคเก้าชั้นนะคะ โศภิตาก็เลี้ยงเข้ามารู้สึกว่า ชอบค่ะชอบแล้วก็หลงรักในเสน่ห์ของไม้ที่มีความหลากหลายมากๆมาดูต้นนี้กันนะคะอย่างน้องต้นนี้ค่ะ น้องเป็นไม้ที่ฟอร์มใบก้านชิดนะคะแล้วก็สีไม่เลสีไม่ drop นะคะเห็นไหมคะใบล่างๆน้องเป็นสีชมพูใบข้างบนยังไงน้องก็ยังมีเม็ดสีชมพูให้เราเห็นไม้บางต้นค่ะสีอาจจะเลหรือว่าสีอาจจะ drop จาก เล็กๆนะคะใบเขาออกชมพูพอเขาโตมาค่ะสีเขาก็จะกลืนและสีเขาก็จะหายไปนะคะก็ลองมองหามาปลูกมาสะสมกันได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบและรักในการปลูกไม้นะคะโชคเก้าชั้นเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ค่ะต่อให้เรามีสัก10 ต้น20 ต้น100 ต้นนะคะแต่ละต้นเขาจะมีความแตกต่างมีความหลากหลายเป็นเสน่ห์ของไม้มงคลจริงๆนะคะสำหรับโชคเก้าชั้น เลี้ยงแล้วจะหลงค่ะหลงมากหลงจริงๆค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านก็ พยายามจะพัฒนานะคะให้ได้สีสวยๆฟอร์มดีๆอย่างน้องต้นนี้ค่ะเลี้ยงมา3 ปีกว่าแล้ว ต้นนี้ก็สีสวยค่ะน้องจะเป็นสีออก เหลืองนวลๆสลับกับสีเขียวฟอร์มก้านสั้นมากค่ะนี่เลยก้านสั้นนะคะสวยงามค่ะแต่ปัญหาของน้องนะคะถ้าเป็นใบที่ออกขาวแบบนี้ค่ะ ปัญหาที่เราพบก็คือใบไหม้ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของไม้นะคะการไหม้ของใบขึ้นอยู่ที่แสงที่เขาได้รับด้วยนะคะบางที แดดจัดเกินไปน้องก็ใบละลายได้นะคะ ของโศภิตาเองค่ะ ก็จะเลี้ยงภายใต้สแลนนะคะ นี่ค่ะมีความโปร่งพอสมควรนะคะพ่อบ้านก็จะใช้สแลนความหนา70นะคะ ก็ใช้2ชั้นก็มีนะคะ เพราะว่าบ้านเราค่ะ เวลาหน้าร้อนร้อนจริงๆ ร้อนมากๆค่ะ ก็เลยต้องใช้2ชั้นไล่ระดับนะคะ คือแต่ละแถวนะคะก็จะสลับแถว มี2ชั้นบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ โชคเก้าชั้นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างที่โศภิตาอยากจะ เอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ ต้นนี้ค่ะน้องเป็นไม้หน่อนะคะ ดูเม็ดสีค่ะ สีสวยมากค่ะ เดี๋ยวโศภิตาพามาดูยอดแม่เขานะคะ ต้องค่อยๆเดินค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆเวียนหัว เนี่ยค่ะทุกคนนี่ ดูยอดแม่เขาไม่สวยเลยใช่ไหมคะ แต่ เราก็เลยทำการยกยอดค่ะ พอยกยอดแล้วหน่อที่ได้ค่ะ น้องด่างสวย น้องเปิดด่างออกมาสวยมากๆ และนี่ก็คือเป็นการเปิดตาด่างนะคะ ทุกคน เนี่ยน้องได้ด่างสวยมากๆเลยด่างหวานๆแบบนี้ลองไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไม้ด่างไม่เยอะอยากจะตัดนะคะ ตัดยกยอด พอน้องแตกหน่อมา น้องจะให้หน่อเราด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และยังได้แบบ ได้จำนวนไวด้วยนะคะ ได้ไว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายโศภิตาขอบพระคุณมากๆค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆมีคำถามนะคะ อยากจะสอบถาม สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาใน คลิปในไลฟ์ที่โศภิตาไลฟ์นี่แหละ คอมเมนต์มาพูดคุยกันทักทายกันนะคะ โศภิตาพาชมไม้ต่อนะคะ เริ่มจะมืดแล้ว ต้นนี้ค่ะก็เป็นไม้ดำนะคะ ฟอร์มดี พ่อบ้านก็ นำเอาเกสรของเขานี่แหละค่ะ ไปผสม กับไม้ที่โศภิตาพาชมเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้ไม้เรามีสี เข้มๆก็เลยต้องลองผสมดูนะคะว่าไม้จะ ไปในทิศทางไหน เนี่ยค่ะที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพ่อแม่ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ใบกว้างและต้นใหญ่มากโศภิตาถึงบอกทุกท่านนะคะ ว่าถ้าหากอยากจะเลี้ยงไม้โชคเก้าชั้นนะคะ ต้องมีพื้นที่ให้เขาเยอะจริงๆ นี่มีแต่พ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็ลงเข่งกันเลย แล้วก็ วิธีการปลูก โศภิตาขออนุญาตเล่าบางท่านอาจจะมีประสบการณ์มามากกว่าโศภิตา แต่ก็ขอเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะ อย่างเช่นการลงเข่งค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องยกตั้งในที่สูงๆแบบนั้นเห็นไหมคะเราต้องยกซ้อน ให้สูงจากพื้นนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้โศภิตาเคยตั้งกับพื้นนะคะ แล้วอยู่ดีๆต้นแม่เน่า เพื่อนๆพี่ๆพอจะทราบไหมคะเพราะอะไร โศภิตาบอกให้นะคะความชื้นในดินนะคะระบบรากน้อง ทะลุลงดินนะคะก็สามารถดูด ซับอาหารจากในดิน โดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ความชื้นเยอะเกินไปทำให้ระบบรากเขาเน่านะคะก็เลยมาคิดกับพ่อบ้านว่าเราต้องยกเขาให้สูงอีกนิดนึงโดยการหากระถางหรือว่าหา วัสดุที่ตั้งได้นะคะก็นำเขามาวางคว่ำลงแล้วก็เอามาตั้ง ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะน้องไม่เน่านะคะน้องอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ให้ดอกให้เกสรเราเยอะมากค่ะ ก็ ขอ เอาประสบการณ์ของตัวเองมาแบ่งปัน โศภิตาอาจจะ พูดคนเดียวเนาะ <laughs> ก็เลยแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับความรู้สึกที่การเลี้ยงโชคเก้าชั้นได้มากไปกว่าคำว่ารักและผูกพันสำหรับต้นไม้ไม้มงคลนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาพูดคุยมาชมไม้ยามเย็นวันนี้โศภิตาพาชมแค่โชคเก้าชั้นนะคะส่วนโซนหน้าบ้านจะเป็นอโกลนีมาแล้วก็มีไม้ด่างนะคะฝากเป็นกำลังใจติดตามโศภิตากลับมาแล้วค่ะ วันนี้โศภิตาขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ